สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านนะคะ เรามาเจอกันในวันพุธนะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้นะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนวาดภาพตามหัวข้อ อาหารในฤดูร้อนตามจินตนาการให้สวยงามเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีสีเทียนค่ะเด็กๆ หรือเด็กๆ อยากจะใช้สีไม้ก็ได้นะคะอ่าเอออาหารในฤดูร้อนมีอะไรบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาว อาหารหวานอ่าได้หมดเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่า ถ้าในช่วงฤดูร้อนเนี่ย เราควรจะรับประทานอะไรดีนะ เด็กๆก็สามารถวาดได้เลยค่ะอ่าเอ ฤดูร้อนเนี่ย มีอาหารอะไรบ้างนะ เดี๋ยวนะคุณครูพี่โฟกัสจะวาดอะไรดีนะ อ่า อ่า เป็นยังไงคะเด็กๆ ของคุณครูพี่โฟกัส คุณครูพี่โฟกัสวาดอะไรคะ จะเสร็จแล้วค่ะ อ่า อาหารในฤดูร้อนก็คือ น้ำแข็งใสค่ะเด็กๆ อ่า เวลาฤดูร้อน อากาศร้อนมากๆเลย พอได้รับประทานน้ำแข็งใสเข้าไปเนี่ย ก็จะทำให้สดชื่นเลยค่ะ อ่า เป็นจัดอยู่ในประเภทอาหารอะไรเอ่ย ของคาวหรือของหวานคะเด็กๆรู้ไหม จัดอยู่ในประเภทอาหาร ของหวานนั่นเองค่ะอ่าและเด็กๆล่ะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอาหารในฤดูร้อนเนี่ยมีอะไรบ้าง เด็กๆก็สามารถวาดได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำแบบประเมินนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ผู้ปกครองประเมินเด็กๆประเมินนะคะ ถ่ายภาพผลงานมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ